หากคุณกำลังมองหาครีมบำรุงผิวหน้าที่ให้ทั้งความกระจ่างใส ลดฝ้ากระจุดด่างดำ ช่วยฟื้นฟูเซลล์ผิวเสื่อมสภาพจากสารเคมีในเครื่องสำอาง แสงแดดและมลพิษทำให้ผิวหน้าบางคล้ำได้ง่าย Deep White Cell Repair ตอบโจทย์ทุกปัญหาผิวของคุณ เนื้อครีมซึมลึกสู่ระดับเซลล์ผิวแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ เห็นผลไวภายใน 4 สัปดาห์ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองโทร 0846132424 หรือ 0903450133
วันนี้ก็มานะครับผมเป็นงานแบบว่าครบรอบฉลองครบรอบ 10 ปีของ Air Asia ครับผมก็วันนี้เนี่ยไม่ได้มาผมคนเดียวนะก็มีแบบว่าพี่ๆศิลปินนักแสดงหลายคนมาร่วม แสดงความยินดีกับทาง Air Asia ด้วยครับผมใช่
เราบินฟรีด้วยใช่ไหม
มีโปรโมชั่นแบบว่าสุดพิเศษเลย 300,000 ที่นั่งนะครับผมแบบว่าราคานี่แบบว่า เรียกได้ว่าแทบจะไม่ต้องจ่ายเลยทีเดียวนะแบบว่าเกือบฟรีเลยแหละนะก็แบบว่าอยากให้ทุกคนมาแบบว่าลองมาร่วมเดินทางไปด้วยกันครับผม
อ่ะถามถึงเรื่องเมื่อคืนต่อคิมเบอร์รี่ได้ข่าวว่าเขาจะมาเป็นเด็กพี่เอหรือยังไงคะ
ครับผม ไม่ทราบฮะ
เหมือนมีข่าวมาว่าเราจะโปรโมทให้น้อง
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ครับไม่ใช่
แต่จริงๆ
เราจะต้องมีการน้องอะไรไหมครับ
จริงๆเขา เออ
ไม่มีครับ
แต่ส่วนตัวคือณเดชน์รู้จักน้องแต่แรก
ผมไม่ใช่เด็กพี่เอนะครับ
ไม่ใช่เด็กพี่เอเลย
ครับเป็นเพื่อนกันครับเป็นเพื่อนกันครับผม
พี่เอไม่น่าจะดึงตัวมาในเร็วๆนี้อะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
ไม่ทราบเหมือนกันนี่ต้องไปถามพี่เอแล้วกันครับผมแต่คิดว่าไม่น่าใช่ครับผม
คนเลย คนเลยมองว่าพี่เอตั้งใจจะปล่อยกระแสให้น้องเขาแบบเป็นที่รู้จักก่อนกับ
นี่คือ
ไม่น่าจะมาจากพี่เอครับข่าวนี้
เรา คือจริงๆเป็นเพื่อนเรารู้จัก
ใช่ครับใช่
มีโอกาสสานสัมพันธ์ไหมคะ
ก็เป็นเพื่อนกันนี่แหละครับใช่
อ่ะขออนุญาตถามถึงเรื่องรางวัลล่าสุดหน่อยค่ะเป็นยังไงบ้าง
อ๋อก็เมื่อวานได้มีโอกาสไปรับรางวัลสุวรรณเหครับผมก็ดีใจครับดีใจตั้งแต่ได้มีชื่อเข้าชิงแล้วครับผมก็ขอบคุณ คณะกรรมการด้วยแล้วก็ขอบคุณแฟนสำหรับรางวัล Popular Vote ด้วยครับผมก็ดีใจครับถือว่าเป็นรางวัลแรกสำหรับภาพยนตร์เรื่องแรกในชีวิตเลยคู่กรรม
เรื่องนี้มีคนมองว่าเราเล่นดีมากแต่ว่าพอนางเอกก็แบบเหมือน
คนมองว่า
อืม
ไม่เป็นที่รู้จักไม่เปรี้ยงเลยน้องริชชี่
ก็จริงๆรางวัลนี้ก็อยากจะมอบให้กับ ทีมงาน M39 ด้วยนะครับผมแล้วก็นางเอกของผมด้วยน้องริชชี่ด้วยก็จริงๆก็มอบให้กับนักแสดงทุกคนทีมงานทุกคนด้วยแล้วกันเพราะว่าถือว่าถ้าไม่ได้มี บทประพันธ์จากคุณโทเมนตรีหรือว่าไม่ได้มี แรงผลักดันมาจากทาง M39 เนี่ยอันนี้ผมก็คงไม่ได้รางวัลนี้เหมือนกัน
บางคนอาจจะมองว่ากระแสน้องอะ drop ลงไปเลยแต่ว่าณเดชน์แบบช่วยหนัก
เรามาเด่น
โอ้ยสวยขึ้นนะน้องริชชี่สวยขึ้นนะตอนนี้นะฮะก็แบบว่าน้องก็แบบว่าเริ่มแบบว่าเข้าใจอะไรหลายอย่างมากขึ้นก็มันเป็นเรื่องของเวลานะประสบการณ์ด้วยส่วนหนึ่งอะไรเงี้ยน้องก็ค่อยๆเริ่มพัฒนาตัวเองเรียน acting อะไรเงี้ยไปเรื่อยๆจริงๆน้องเรียนนะครับผมเรียนที่ไหนไม่แน่ใจนะแต่ว่าช่วงนี้กำลังเรียนอยู่ปีหนึ่งครับผมใช่
น้องเขาหายไปไหนคะตอนนี้ เหมือนมีคนแซวว่าเราเป็นป่าดันแต่ดันไม่ขึ้นอะไรเงี้ย
ผมก็โดนทุกคนนะ <laughs> ก็ไม่เป็นไรครับช่วยๆกันไปนะน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าครับ
น้องได้โทรมายินดีกับรางวัลที่
ช่วยๆกันน้องๆน่ารัก
ค่ะ
แรก แม่เราไหมครับ
ไม่ได้คุยครับผมก็ฝากทางพี่เอมาครับผมใช่
น้องเขาเสียใจไหมคะที่เหมือนคนแบบไปโฟกัสแต่เราอะไรอย่างเงี้ยแต่น้องเออบางคนยังไม่รู้จัก
ไม่ได้มองถึงเขา
อืม
เลยว่าน้องเป็นใคร
พูดตรงๆนะฮะเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็มีผลกระทบทางด้านจิตใจของมนุษย์เหมือนกันเรื่องพวกเนี้ยซึ่งมันก็มีแต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่น้องจะได้เรียนรู้ด้วยนะฮะเพราะว่าโลกความเป็นจริงเนี่ยมันก็มีอะไรหลายๆอย่างที่เราต้องเผชิญศึกษามันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยก็ทำให้น้องแข็งแกร่งขึ้นเพราะตอนเนี้ยเขาก็เรียกได้ว่าเขาก็แบบว่ามีภูมิคุ้มกันมากขึ้นนะครับผม
น้องมาปรึกษากับเราบ้างไหมครับ
มีแต่เราสอนมากกว่าเพราะน้องเป็นคนไม่พูดครับผมมีอะไรที่เราแบบว่าสอนน้องได้บอกน้องได้ผมก็พยายามจะพูดไปในสิ่งที่เรา วัยอันควรที่เราพูดได้อะไรเงี้ย
อย่างเด็กพี่เอหลายๆคนพอมีผลงานก็จะมีอีเวนต์มีละครแต่น้องเหมือนแบบไม่มีอะไรเลยเออมันหายไปเลย
มันหายเงียบ
ก็มีนะครับก็มีนะครับก็งานถ่ายแบบอะไรพวกเนี้ยตอนนี้ก็เริ่มไปเรื่อย
อันนั้นเองค่ะถามเรื่องอินสตาแกรมนิดนึงตอนแรกจากที่ยืนยันว่าเราไม่เล่นจริงๆแต่ว่านี่กลัวแฟนคลับจะน้อยใจหรือเข้าใจผิดอะไร
ๆครับผม ครับ ไม่ครับผมไม่ครับ
จริงๆได้รับ feedback จากแฟนคลับบ้างไหมคะ
ไม่มีเลยครับผม
อย่างเรื่องที่ตอนแรกที่เราจะจัดระเบียบแฟนคลับอย่างเงี้ยอันนี้คือได้มีการดำเนินการหรืออะไร
เรื่องนั้นเนี่ยได้อธิบายไปแล้วนะครับจริงๆก็ทุกคนทราบดีกันอยู่แล้วเรื่องนั้นใช่
ก็คือยังไม่ได้มีอะไร
ไม่มีอะไรเลย
ทำไมเราถึงเลือกที่จะแบบไม่เล่นให้ใครรู้อย่างเจมส์จิพี่อ้ำเขาก็เล่นเหมือนเขาก็โอเคนะอะไรเงี้ย
อืม อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันครับผม
แต่ตัวเราไม่ได้อยาก
ก็ ไม่ได้อยากแบบว่าเล่นแบบว่าลงรูปตัวเองหรือว่าอะไรเงี้ยครับใช่
แต่เราไม่คิดที่จะเปิดเหรอครับ
เอาขำๆเฉย
เราไม่คิดจะเปิดว่าแบบเออเราเล่น
ๆก็มีของแม่นะพี่ งั้นก็ได้ดูทั้งวันนะ <chuckles> เออของแม่ก็แบบว่าอัปเดตตลอดทั้งวันเลย
ตอนนี้คืออันที่เปิดมาก็คือปิดแต่เรา
ก็ผมก็สมัครเรื่อยๆอยู่แล้วครับผม
เหมือนว่าจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ก็ไม่ขนาดนั้นนะครับผมก็แบบว่าเล่นไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยใช่ครับ
ณเดชน์คะวันเกิดคุณแม่แก้วที่ผ่านมานี้เรามีให้ของขวัญอะไรเซอร์ไพรส์คุณแม่บ้างไหมคะ
ก็มีให้ของขวัญเหมือนกันครับผมใช่แล้วก็ก่อนหน้านั้นก็ไปทำบุญกันครับที่วัดอยู่
บอกได้ไหมคะว่าเป็นอะไร
ของขวัญเป็นอะไรครับณเดชน์บอกได้ไหม
เป็นนาฬิกาครับซื้อนาฬิกาให้แม่
หลายแสน
ไม่ถึงครับไม่ถึง
แล้วนี่คุณแม่ชอบ
แม่ถูกใจ
ฮะ
อยู่แล้วหรือว่าเราเป็นคนเลือกให้
หลายแสนนี่ต้องขอเงินแม่มาซื้อเหมือนกันนะ
คือเป็นของขวัญที่
<laughs> เงินติดตัวไม่ถึง
คุณแม่อยากได้อยู่แล้วหรือเปล่าคะ
คุณแม่อยากได้
แม่ไม่บอกแม่ไม่เคยบอกว่าแม่อยากได้อะไรนะครับเออแต่ว่าเราก็ถือว่าก็ทำหน้าที่ลูกนะครับที่แบบว่าอยากจะมีของขวัญให้กับแม่นะครับอะไรอย่างเงี้ย
อืม แล้วญาญ่าให้อะไรบ้างคะ
แล้วน้องยาย่าล่ะคะมีให้
อันนี้ไม่แน่ใจนะครับว่าให้ เออไม่แน่ใจ
เป็นของใช้หรือเป็นของอะไร
จำไม่ได้ จำไม่ได้ว่าให้หรือเปล่าจำไม่ได้
แต่มีให้คุณแม่อยู่ใช่ไหมครับ
มีครับมีครับมี
น้องไม่ได้มีมาปรึกษาเหรอคะว่าแบบปีนี้ให้อะไรคุณแม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ครับผมไม่
ไม่ได้ไปเลือกซื้อของขวัญให้ด้วยกัน
ไม่ครับไม่
อ๋อ <chuckles>
โอเคขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เพราะผิวหน้าเป็นความละเอียดอ่อนของผู้หญิงซากุระแม็กซ์ออร่าเซรั่มเซรั่มบำรุงผิวหน้าสูตรใหม่ล่าสุด ช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าอันเป็นสาเหตุของหน้าหมองคล้ำ ฝ้ากระจุดด่างดำ ลึกถึงอนูเซลล์ผิวหน้าเพื่อให้เซลล์ผิวกำเนิดใหม่แข็งแรง นุ่ม รูขุมขนกระชับ ลดเลือนริ้วรอยให้ตื้นขึ้นและเรียบเนียน พร้อมกลิ่นหอมซากุระอ่อนๆ ผิวหน้ากลับมาสดใสอีกครั้งอย่างเป็นธรรมชาติ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองโทร 0846132424